สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัด ในเล่มนี้นะคะเด็กๆ เล่มธรรมชาติรอบตัวนะคะ เอาละเล่มนี้นะคะ เด็กๆเปิดไป หน้าที่ 21 นะคะ หน้าที่ 21 ข้างล่างเป็น 2 กับ 1 นะคะ หน้านี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการเกิดฝนนะคะการเกิดฝนเป็นยังไง เด็กๆดูซิอ้าวการเกิดฝนก็คือ นี่มันเป็นแหล่งน้ำแหล่งน้ำอาจจะเป็นห้วยหนองคลองบึง ทะเล นี่ก็เรียกว่าแหล่งน้ำดวงอาทิตย์ส่องลงมาที่แหล่งน้ำต่างๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนก็จะระเหยขึ้นไปเป็นไอน้ำแล้วก็มาจับตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆได้รับความเย็น จากข้างบนลงมาได้รับความเย็นก้อนเมฆก็ทำไมคะ จะลอยลงมาต่ำลงมา และสีก็ทำไมคะ ก็จะคลึ้มขึ้นมืดขึ้น ต่ำลงมาต่ำลงมา แล้วก็ตกลงมากลายเป็นฝน ก็จะมาทำไมคะ ฝนต้นไม้ก็ทำไมคะข้างล่างจะเจริญงอกงามเมื่อได้รับฝน หลังจากนั้นน้ำที่อีกส่วนหนึ่งก็จะไหลลงสู่ในแม่น้ำลำคลอง ในห้วยหนองคลองบึง ลงทะเล หลังจากนั้นก็ทำไมคะ เมื่อมาอยู่ในแหล่งน้ำแล้ว ดวงอาทิตย์ก็จะส่องลงมาอีก ส่องลงมา เมื่อน้ำได้รับความร้อนก็จะระเหยขึ้นมาเป็นไออีก กลายมาเป็นก้อนเมฆอีก ก้อนเมฆเมื่อได้รับความเย็น ก็จะลอยต่ำลงไป แล้วก็จะตกลงไปเป็นฝนอีก จะเป็นอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่า วัฏจักรของการเกิดฝน หลังจากนั้นให้นักเรียน เขียนคำว่า น้ำนะนออำนำนำไม้ตูน้ำนะคะ เขียนตามเส้นประนะคะ หลังจากนั้นก็ไอน้ำอไอไอนออำนำนำไม้ตูน้ำไอน้ำแล้วเขียนคำว่า ฝนฝอโอนอฝนเขียนคำว่าเมฆมอเอกอเมฆนะคะ เอาล่ะวันนี้คุณครูก็จะขอจบแบบฝึกหัดตามหน้าเดียวนะคะ จะขอจบแบบฝึกหัดแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ